ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวัน อีกหนึ่งวันนะครับจะเป็นขั้นตอนนะครับการผสมปุ๋ย A และปุ๋ย B ลงในน้ำนะครับที่ผมเตรียมไว้ในกล่องนี้นะครับ ในกล่องของผมเป็นกล่องแซลมอนนะครับบรรจุน้ำ สี่สิบลิตรนะครับ ที่ผมจะผสมปุ๋ย A และปุ๋ย B นะครับก็ หนึ่งซีซีต่อ น้ำสามซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับ ปุ๋ย สามซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรของผมเนี่ยก็หนึ่งร้อยยี่สิบซีซีนะครับ อย่างละหนึ่งร้อยยี่สิบซีซีนะครับปุ๋ย A และปุ๋ย B นะครับ ก็มาดูอุปกรณ์นะครับของผมก็มีนี่นะครับ ไม้คนนะครับแล้วก็ กลวยตวงนะครับแล้วก็ปุ๋ย A ปุ๋ย B นะครับ แล้วก็น้ำนะครับ แล้วก็ส่วนนี้ก็เป็น ก้าสลัดผักนะครับที่ เพาะไว้เตรียมลงกล่องนะครับอันนี้ผมก็ ลงกล่องละบางบางส่วนนะครับ โอเค ครับ เราก็ทำการนะครับ เอา ถังใส่นี้ก่อนครับ แล้วเราก็ ผสมปุ๋ย A นะครับ ปุ๋ยน้ำนะครับปุ๋ย A จะเป็นสีแดงนะครับ หยิบไปเลยครับ ยี่สิบซีซีนะครับอันนี้ เซลิ่งละยี่สิบซีซีนะครับ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย ร้อยยี่สิบนะครับ แล้วเราก็ทำการคนนะครับ คนในนี้ก่อนนะครับ เนื่องจากไม่ให้มัน ตกตะกอนนะครับ คนในนี้ให้เข้ากันก่อนนะครับเราเราค่อยเท นี่นะครับแล้วก็เทลงไป ปุ๋ย A หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ปุ๋ย B หนึ่งร้อยยี่สิบเท่ากันนะครับ ปุ๋ย A และปุ๋ย B ต้องอย่างละเท่าๆกันนะครับ เสร็จปุ๊บแล้วก็คน คนคนคนนะครับ คนให้ทั่วนะให้ให้ปุ๋ยมัน เข้ากับน้ำนะครับ ให้ผสมเข้ากับน้ำนะครับ จากนั้นเราก็มาผสมปุ๋ย B ต่อเลยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบซีซีเท่ากันนะครับ ปุ๋ย ให้แนะนำว่า ถามคน ผู้ผู้ขายให้ ปุ๋ยให้เรานะครับว่า ใช้อย่างละกี่ซีซีนะครับเพราะว่า แต่ละผู้ผลิต คุณภาพของปุ๋ยไม่เท่ากันนะครับ ให้เราถามผู้ซื้อนะครับว่า ต้องใส่ปริมาณเท่าใด กับจำนวนน้ำกี่ลิตรนะครับ สาม สี่ ห้า หก เสร็จแล้วครับ ขั้นตอนนี้ เราก็ผสม คนให้เท่ากันนะครับ คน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  เทไป เพราะปกติเขาจะให้ปุ๋ย ทิ้งระยะปุ๋ยผสมปุ๋ย A อย่างละครึ่งชั่วโมงนะครับ เพราะว่าไม่ให้มันตกตะกอนผมก็เลยทำนี้นะครับ ผสมข้างนอกก่อนแล้วค่อยๆมาผสมนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับ คนให้เท่ากันนะครับ โอเค นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมก็จะ ครับ เอ่อเราผสมน้ำเสร็จแล้วนะครับเราก็เอานำฝากล่องมาปิดไว้นะครับ ปิดเลย ปิดให้แน่นๆนะครับ โอเค นี่นะครับเราก็ ทำการ แกะนะครับต้นกล้า ที่เราเพาะไว้นะครับสิบสี่วันนะครับ ต้องสิบสี่วันขึ้นไปนะครับ เพื่อให้ ให้เราสังเกตว่า ต้นกล้าจะมีประมาณสี่ใบนะครับ เวลานี่นะครับเวลาใส่ใส่ทางตูดถ้วยนะครับ ยัดลงไป ให้เหลือประมาณนี้นะครับ ฟองน้ำ แล้วก็จุ่มลงไปเลยครับ เรียบร้อยนะครับ ง่าย เอ่อมันจะยาก แค่ครั้งแรกนะครับ ครั้งต่อไปนี้จะง่ายนะครับ นี่นะครับต้นกล้าเราเราก็ยัดไป เอ่อ ก็อย่าให้มันโตมากนะครับอันนี้มัน เอ่อเกินสิบสี่มาวันสองวันสามวันแล้วนะครับเพราะผมไม่มีเวลานะครับ ก็อย่าให้มันเกินมากนะครับ เวลาใส่มันก็จะลำบาก เพราะต้นมันใหญ่นะครับมันก็จะช้ำ เราก็แกะ นะครับใส่ อย่างนี้จนเสร็จนะครับ เหลือมาขนาดนี้นะครับแล้วก็ใส่ ปึ๊บแล้วกดลงไปนะครับ นี่ครับต้นกล้าของเรา นะครับรากเขาก็ยาวๆแล้วนะครับ ก็มีประมาณสี่ใบนะครับ ไอ้ช่วงนี้เราเวลาใส่เราต้องค่อยๆใส่นะครับ ใส่แบบนุ่มนวลหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ เอ่อ แรงๆนะครับต้นกล้าอาจจะช้ำได้เลยครับ อาจจะตายได้นะครับเพราะว่ารากเขายังไม่แข็งแรงนะครับ เราต้องค่อยๆใส่นะครับ จัดเรียงให้ดีนะครับแล้วก็ยัดใส่ ให้เหลือประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราค่อยๆนี่นะครับ นี่ แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะครับเอารากใส่เข้าไป นะครับ นี่นี่ผมก็ทำ เสร็จแล้วนะครับนี่ ก็จะเหลือในส่วนนี้ผมก็จะทำต่อนะครับขั้นตอนนี้ก็ ถือว่าเสร็จนะครับ แล้วก็จะ ดูกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ